สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อู๊ดตัวนะครับจำง่ายๆผมจะนำทางอู๊ดนำทางตัวจะปิดท้าย
ครับ
เป็นหลักนะฮะเรามีแจ็ค ระวังกลางระวังกลาง
Amazing ไหมพี่
ยังไม่บ้าเท่าไหร่
โอ้ยระวังระวังระวัง
ระวังหัว ระวังหัวด้วย
โอ้โห สวยสวย ตอนนี้ เข้าแล้วสู่ Amazing สวนเก่า สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห อย่างแคบอะครับตอนนี้ มาอยู่ในโซนวัดบางขุนเทียนนอก หมาเห่าเลยอ่ะ โอ้โห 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 โอเค โอ้โห โอ้โหสวยนะพี่ นี่ครับ
สวนสาธารณะโอ้นี่ปูพรมให้เราเลยนะครับนี่คือสั่งปูพรมเลยเป็น
เราอยู่ที่สวนสาธารณะที่ เล็กที่สุด
เราจะทะลุทางนู้นต่อไปเลย
เล็กที่สุดใช่ไหมครับอันนี้สวนเล็กสุดในประเทศไทยนะ
ฮะ นี่ครับสวนนี้เล็กที่สุดในประเทศไทยครับดูฮะ คือเราเบื่อคำว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาแล้วนะฮะตอนนี้เราเคยเล็กที่สุดในประเทศไทยบ้าง
<laughs>
นี่ครับ
ปูด้วยพรมปูด้วยพรมสวยงามโอ้โห
โอ้ จอมทอง Station ไฮไลท์ข้ามทางรถไฟ อ๋อข้ามคลองข้ามคลอง โอ้โหไฮไลท์เลยเนี่ย
รถไฟ
รถไฟเยอะตรงนี้สวย ยิ้มหน่อยครับ
โทษขอขึ้นตรงนี้
สวย โอ้โห สุดยอด ก็จะ ระวังครับ
ระวังลื่นอย่าทับรางเฉย
ที่ไหนของกรุงเทพ โอ้ สวยครับ ต่อครับโอ้โหเส้นทาง ฝั่งนี้มันยังเขียวชอุ่ม ซึ่งบรรยากาศนี่มันเหมือน อยู่กลางป่า มีสวนมะพร้าวแบบดิบๆเลยอ่ะ นี่แหละครับ
ชื่อซอยว่าอะไรดีฮะ ได้ครับได้ครับ หรือถ้าเข้าไปแล้วออกไม่ได้นี่ฮะแฮนด์กว้างของไงดี
โห
ผมว่าต้องถอดแฮนด์แล้วทิ้งไว้แถวนี้ฮะ
เอา เราก็ขับได้นะ อันนี้ ได้สีครับตอนนี้
วัดราชโอรสครับตรงนี้คือไฮไลท์ คือจริงๆจะเป็นศิลปะจาก
กลับแล้วครับ โอ้ย
โบกรถไฟเลยครับ BTS ครับ
ไปทางวงเวียนใหญ่ครับ